เขิน พูดถึงเพื่อน
ขำให้กูหน่อยเถอะ บอกตรงๆว่า กูไม่อยากให้กูเถอะ
อ่าได้ละได้ละ เออเออเอาดิเอาเอาเออ โอ้
สวัสดีครับ ผมบาสนะครับ เดือนหน้าเราก็จะมีกิจกรรมกับ Wolf ให้ทุกคนรอติดตามนะครับ แล้วเจอกันนะครับ
สวัสดีครับ ผมก๊อตนะครับผม ในเดือนหน้านะครับผมผมอยากจะบอกว่าเรามีนัดกันที่ VOOV นะครับ พวกผมจะมาไลฟ์กันฮะอยากเจอพวกผมแล้วสิ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าลืมโหลดแอปมาด้วยนะครับผม ผมรออยู่ครับ
พี่กรณ์เขาติดให้เลยนะเนี่ย